ทริปท่องเที่ยวของอัน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเดี๋ยวที่
สุปฏิปันโนภควโตสาวก
ท่านคณะกรรมการสมาคมนักข่าวทุกท่านครับกับผมนายยุทธนาเกียรติดำเนินงาม นายแล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่อความรักความสามัคคีในสมาคม การร่วมมือและการทำงานของสื่อ
ความยินดีกับท่านเจ้านายก็ด้วย ความยินดีกันด้วยนะ ครับ ไม่เอาเลย ครับ ถ่ายรูปกับนายกทีไรตาเขียวทีเลยขอจะยิ้มด้วยความยินดี อะไรก็รับดอกกุหลาบไป ดอกไม้
ครับและเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมด้วยนะครับท่านครับ แล้วก็จะให้ท่านผู้ว่า ได้กล่าว
นะครับทางท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านยุทธนาเกียรติดำเนินงามนะครับและรวมตลอดถึงท่าน
เปรมติณสูลานนท์โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์
พรภูนาโท รองศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ขอขอบคุณ
ขอกล้องนี้ก่อนครับหนึ่งสอง
สำหรับการมอบโล่ในครั้งนี้นะครับก็เป็นความตั้งใจของสมาคมนักข่าวกาฬสินธุ์ซึ่งเราก็ได้ทำมาทุกปีนะครับการพิจารณานั้นเราก็มีในส่วนของมติของคณะกรรมการของสมาคมแน่นอนครับว่านอกจากการทำงานของสื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วเนี่ยเราก็ยังดูนะครับว่าบุคคลท่านใดนะครับโดยเฉพาะส่วนราชการเนี่ยที่ทำคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งทุกๆคนนะครับก็ทำคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกท่านนะครับแต่ว่าก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปซึ่งแน่นอนว่าในครั้งนี้ก็ได้5ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านอดีตผู้การและก็ท่านผู้การและก็รวมไปถึงท่านสสนะครับซึ่งเราก็ได้มีการคัดเลือกแล้วก็ถือว่าเป็นผลงานครับสำหรับเกียรติประวัติในครั้งนี้ก็อยากจะนำเรียนต่อไปนะครับว่าในคราวต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการพิจารณาอย่างนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆปีนะครับก็อยากจะขอให้ทางด้านของท่าน ข้าราชการนะครับที่ทำงานในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยผมก็เชื่อว่าตั้งใจที่จะทำความดีอยู่แล้วก็ให้ทำความดีต่อไปนะครับซึ่งเราก็จะเป็นเกลือที่รักษาความเค็มในสังคมมีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้คุณพระรัตนตรัยคุณพระศรีพระรัตนตรัยนะครับโปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับจงมีสุขภาพสมบูรณ์และแข็งแรงรวมไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ
ทั้ง5ท่านที่ได้รับโล่ในวันนี้ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มุ่งมั่นในการทำความดีมุ่งมั่นในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของสื่อสารมวลชนกิจกรรมของสื่อภาคประชาชนนะครับหรือสมาคมผู้สื่อข่าวของจังหวัดกาฬสินธุ์ จนผู้สื่อข่าวและก็ทีมงานทั้งหมดของสมาคมมีความเห็นพ้องต้องกันว่าทั้ง5ท่านนี้ต้องได้รับโล่เพราะท่านทำความดีท่านส่งเสริมสนับสนุนงานสื่อสารมวลชนในพื้นที่ท่านทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถในการที่จะดูแลแก้ไขปัญหากับจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับวันนี้ผมเองในนามของชาวกรมการจังหวัดในนามของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องขอบคุณทางท่านนายกสมาคมทางกรรมการสมาคมทางพี่น้องสื่อมวลชนของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูแก่ผู้คุณทำคุณประโยชน์ทางด้านสื่อมวลชนและทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องขอบคุณทั้ง5ท่านนะครับทั้งท่านนายกอบจท่านอดีตท่านผู้บังคับการท่านผู้บังคับการท่านนายแพทย์สาธารณสุขหรือผู้อำนวยการโรงพยาบาล นะครับและก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนท่านพี่บุญของเราวิรัต เพียงพานิชนะครับที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนงานสื่อจนมี มติเป็นเอกฉันท์จากทีมสื่อให้ท่านได้รับโล่ในครั้งนี้ขอให้พวกเราได้ปรบมือแสดงความยินดีนะครับทั้ง5ท่านและขอบคุณทางสื่อมวลชนด้วยครับ ขอบคุณมากครับ